กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและประเมินผลการปฏิบัติ สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ สี่สิบห้า ด่านเก่าจังหวัดตราดครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ที่ทำการสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ สี่สิบห้า ด่านเก่าจังหวัดตราด กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นาวาเอกวรพลสิทธิจิต รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด พร้อมด้วยคณะนายทหาร กอรมนตราด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ สี่สิบห้า ด่านเก่า ตามโครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บท ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และติดตามดูผลการปฏิบัติงานด้านการป้องกัน และจับกุมผู้บุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน โดยมีนายวินัยบุญล้อม นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ หัวหน้าสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ สี่สิบห้า ด่านเก่า ตราด และคณะเจ้าหน้าที่ป้องกันรักษาป่าให้การต้อนรับและบรรยายสรุป พร้อมทั้งตรวจเรือของกลางที่ตรวจยึดจับกุมมาได้ หัวหน้าสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ สี่สิบห้า ด่านเก่าตราดกล่าวว่า ภารกิจคือการป้องกันผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นหลัก แบ่งงานเป็นด้านการจัดการ เพาะชำกล้าไม้ การป้องกัน และดูแลเขตพิทักษ์ป่า แต่การป้องกันและแก้ไขก็ต้องทำควบคู่กันไปด้วย นอกจากนี้ยังมีป่าชายเลนที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ หรือพื้นที่งอกใหม่ โดยเกิดการสะสมของตะกอนดินที่ไหลมาจากแม่น้ำตราด ที่อยู่ด้านบนของอ่าวตราดจากภาคการเกษตร อีกทั้งจากการทำเหมืองแร่ เหมืองพลอย ในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ ที่ทำกันมานานกว่า สามสิบ ปี จากวันนั้นเป็นต้นมาได้เกิดการร่วมมือของชาวบ้านในการพัฒนาพื้นที่ป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ซึ่งกิจกรรมต่างๆล้วนเป็นการสร้างจิตสำนึกในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังขาดความต่อเนื่อง และยังไม่มีกระบวนการจัดการร่วมกันในระดับตำบล จึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการลักลอบตัดไม้ชายเลน การใช้อุปกรณ์การประมงที่ไม่เหมาะสม การจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่เป็นต้นครับ